ผวางูยักษ์โผล่กลางกรุง ห้อยลงมาจากต้นไม้ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนในหลายพื้นที่มีความเปียกชื้น และสิ่งที่ตามมาคือพวกสัตว์เลื้อยคลานต่างๆ ซึ่งต้องระวังกัน อย่างล่าสุดค่ะมีหญิงสาวรายหนึ่งเผยให้เห็นภาพของงูเหลือมขนาดใหญ่ห้อยตัวลงมาจากต้นไม้ บริเวณซอยแถวศาลาว่าการกทม 2 ดินแดง พร้อมระบุข้อความเตือนผู้คนว่าระวังกันด้วยนะ ใครขี่มอเตอร์ไซค์เข้าออกมีงูเหลือมตัวใหญ่มากๆ ห้อยตัวลงมา #ขนลุกสุด ซึ่งหลังจากที่ภาพดังกล่าวค่ะถูกแชร์ออกไป ก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นหลายราย โดยมีความคิดเห็นหนึ่งระบุว่าตัวขนาดนี้กินหมาแมวละแวกนั้นได้สบายๆเลย เด็กเล็กๆ ผู้ใหญ่ต้องระวังกันนะครับ ผมว่าตัวมันใหญ่เอาเรื่อง ส่วนอีกรายค่ะก็เข้ามาระบุว่าที่เดิมอีกแล้ว วันนั้นเกือบพันคอ กลัวมาถึงทุกวันนี้ นึกแล้วว่ามันต้องมาอีกเป็นต้นค่ะ